An angel with a shotgun, fighting till the war's won. I don't
คำเตือน คลิปนี้เหมาะสำหรับคนอายุ 18 ปีขึ้นไป ฮอดยัง ถ้าบ่ทันได้ฮอดกดไปเดี๋ยวนี้ กดยัง คันอายุครบ 18 ปีแล้วจั่งกลับมาหาอีหล่าใหม่เด้อจ้าเด้อ
หวัดดีจ้า มื้อนี้ก็พบกับอีหล่าหน้ามนต์คนเดิมอีกแล้วนะจ๊ะ มื้อนี้อีหล่าก็มีเกมมานำเสนอเกมม่วนๆนะจ๊ะ ชื่อเกมว่า AZTECA นะจ๊ะ มื้อนี้อีหล่าก็พกเงินมาที่207 บาท เบ็ดเอา 12 คอมแล้วก็กดจ้า อุ๊ยตายแล้วได้มา12 บาท โอเคอยู่นะ กดอีกจ้า มื้อนี้เราสิได้บ่ อุ้ย27 บาท โอ้โห ได้อยู่ได้อยู่ วันนี้อีหล่าจะมากับดวงอีกบ่น้อ ทุกคนเป็นกำลังใจให้อีหล่านี่เด้อจ้าเด้อ อุ้ย3 บาท โอ้ยจะได้อีกบ่น้อนี่น้อนี่น้อ โหเมื่อกี้71 บาท โอ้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 งอตอนนี้อีหล่าก็พักเที่ยงอยู่อะนะจ๊ะ แบบเล่นเวลาพักเที่ยงแหมจ้ะ มันว่างมีอิหยังเฮ็ดกะ เงินเหลืออยู่ในเกมก็ลองกดกดเบิ่งว่าเราสิมีดวงบ่ กดอีกจ้า โอ้ยเหลือ95 บาทแล้ว เฮ้ยขึ้นมา52 บาทเห็นบ่เมื่อกี้นี่ เสียงว่าดวงเรากำลังมาแล้วเดะนี่ 60 บาทจ้า เดี๋ยวมียิงสามอันนี้คือหยังนี่ คืออะไรคะ ฟรีเกมจากท่านผู้ชม โอ้ my god 12 ฟรีเกมคูณ3โอ้โห ดวงเข้ามาแล้ว ดวงเข้ามาแล้ว มาลุ้นอุ้ย63 บาท ภูเขาอย่างนี้ภูเขาทองติโอ้เดี๋ยวว่ายเดี๋ยวว่ายเดี๋ยวว่ายโอ้ย117 บาท โอ้ my god เยอะมากมายโอ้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 ย ขนาดกดเล่นๆช่วงพักเที่ยงแค่นี่อุ้ย63 บาทอีกแล้วจ้า เดี๋ยวว่ายเดี๋ยวว่ายเอาจั่งใดต่อสิได้อีกว่าได้อีกนี่9 บาทก็โอเคอยู่โอเคอยู่ เหลือ 3 ฟรี จะเป็น 21 บาท ก็ได้อยู่ โอ้ย 10 บาท ได้ค่ามาม่าเฮาอยู่ ได้ค่ามาม่าอยู่ อันสุดท้าย ได้มาเท่าไหร่นะ อุ้ย ได้มาตั้ง 344 บาท โอ้โห ก็ถือว่าโอเคอยู่นะ อุ๊ย ตอนนี้เฮาได้อยู่ 456 บาท จะเล่นต่อบ่ หรือเฮาพอ เฮาได้เฮาก็ควรพอเนาะ จากเท่าใด จากต้นทุนเฮาเท่าใด 203 บาท ได้มา 456 บาท โอ้ ถือว่าเฮาได้กำไรอยู่นะ ได้กำไรเท่าหนึ่งเนาะ ได้กำไรอยู่ประมาณอยู่ที่ 253 บาทเนาะ ผู้ใดสนใจอยากเล่นเกมม่วนๆ คืออีหล่าก็แอดไลน์มาตามนี้เด้อจ้าเด้อ @slt289 @slt289 อย่าลืมนะจ๊ะว่ามีแอดตัวอยู่ข้างหน้านำ อันนี้เดือนนี้ก็เป็นเดือนธันวาเดือนสุดท้ายแล้ว ก็ใกล้ปีใหม่แล้ว อีหล่าก็ขอให้ท่านผู้ชมที่ชมอีหล่ามา ติดตามอีหล่ามาก็อยู่ดีมีแฮงเนาะ สุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำๆรวยๆ เนาะจ้าเด้อ อันนี้ก็คงเป็นคลิปสุดท้ายของปีนี้แล้ว ค่อยกลับมาพบกับอีหล่าใหม่คลิปหน้าหรือว่าปีหน้านะจ๊ะ มื้อนี้อีหล่าก็ขอตัวลาไปก่อน ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการเฉลิมฉลองวันปีใหม่เด้อค่ะพี่น้องเอ๋ย อีหล่าไปเด้อจ้า อย่าลืมคิดฮอดอีหล่าแหน่เด้อ สวัสดีจ้า